Never stop learning เพราะการเรียนรู้ไม่มีวันสิ้นสุด สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับอยากจะมาพูดถึงเรื่องที่หลายคนเนี่ยจะมีปัญหากันนะครับผมแล้วก็จะมีหลายๆคนมาปรึกษาบ่อยๆนะครับนั่นก็คือไม่รู้ว่าจะฝึกเขียนโปรแกรมอะไรดี วันนี้ผมก็เลยอยากจะมาเสนอแนวทางวิธีแก้ปัญหานะครับถ้าเกิดว่าใครมีปัญหานี้อยู่นะครับซึ่งโดยส่วนตัวผมเองนะก็เคยมีปัญหานี้เหมือนกันนะครับก็มาพูดถึงวิธีแก้กันเลยนะครับถ้าเกิดว่าทุกคนนะครับอยากจะฝึกเขียนโค้ดอ่ะเรียนเขียนโปรแกรมแต่ทีนี้นะครับคิดไม่ออกเออคิดไม่ออกว่าแล้วเราจะฝึกอะไรดีเออนะครับให้ทำอย่างนี้นะครับผมเนี่ยอยากให้ทุกคนสังเกตตัวเองสังเกตอะไรก็ง่ายๆเลยสังเกตว่าตอนเนี้ยเรายังไม่เข้าใจอะไรนะครับเอออย่างเช่นมันอาจจะมีบางคอนเซปต์ที่ทุกคนเนี่ยรู้สึกว่าเรายังไม่เข้าใจหรือเรายังไม่คล่องใช่ไหมเอออาจจะเป็นในเรื่อง เอช ที เอ็ม แอล ซี เอส เอส JavaScript หรือว่าภาษาอะไรก็ตามเออเราไปฝึก framework ไปฝึก library อะไรก็ตามนะครับเนี่ยเราลองสังเกตดูว่ามันมีอะไรที่เราแบบอยากรู้แล้วเรายังสงสัยอยู่นะครับเราก็ไปฝึกเรื่องนั้นนะครับหรืออาจจะเป็นระบบบางตัวเอออย่างเช่นอ่ะง่ายๆเลยยกตัวอย่างง่ายๆนะครับก็คือระบบการสมัครสมาชิกอะไรเงี้ยเอออาจจะเขียนในภาษา พี เอช พี หรือภาษาอะไรก็ได้ถ้าเกิดเรายังไม่ค่อยเข้าใจนะครับเราก็ไปฝึกไอตัวนั้นเลยที่เรายังไม่เข้าใจนะครับเออหรือจะเป็นแนวคิดเป็นคอนเซปต์อะไรก็ตามซึ่งผมใช้วิธีนี้นะครับอย่างเช่นอ่ะวันเนี้ยเราก็จะมาดูว่าเฮ้ยเราอยากรู้อะไรเออหรือจะทำแบบนี้ก็ได้ก็คือเราอยากรู้อะไรหรืออาจจะมีเรื่องอะไรที่เราเนี่ยยังไม่รู้เรายังไม่ค่อยเข้าใจเราก็ไปฝึกเรื่องนั้นนะครับเนี่ยวิธีแก้ง่ายๆเลยนะครับซึ่งก็ทำแบบนี้นะครับแล้วก็คือทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับเออวันนี้เราอยากจะเรียนรู้เรื่องนี้หรือว่าวันเนี้ยเรายังรู้สึกว่าเรายังไม่ค่อยเข้าใจเรื่องอะไรนะฮะเราก็ไปเนี่ยไปเรียนรู้นะครับแล้ววิธีการเรียนรู้เนี่ยจริงๆก็ได้ทุกวิธีนะครับอาจจะแบบดูวิดีโอจาก YouTube นะครับเอออาจจะอ่านตาม document เออเรียนจาก เอ ไอ อะไรก็ได้นะครับคือวิธีการเรียนรู้เนี่ยมันไม่มีผิดถูกนะนะครับก็เรียนรู้วิธีไหนก็ได้นะครับจากนั้นหลังจากเราเรียนรู้อ่ะอาจจะดูวิดีโอนะครับถาม ChatGPT หรือว่าดูตาม document อะไรพวกเนี้ยเราก็ต้องมาฝึกโดยการเขียนโค้ดด้วยตัวเองด้วยนะไม่ใช่แบบไป copy โค้ดมาเอามา run อย่างเดียวนะครับอันนั้นมันก็จะไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะครับก็นั่นแหละคือจะต้องฝึกเขียนเองด้วยนะครับเอออย่างเช่นทุกคนไปดูแบบ tutorial สอนทำระบบอะไรสักตัวมาเนี่ยนะครับทุกคนก็ลองเอามาประยุกต์เอามาต่อยอดเออเอามาปรับเปลี่ยนแก้ไขเอออาจจะมีฟีเจอร์อะไรบางตัวที่เราอยากจะเพิ่มไปเราก็เพิ่มได้นะครับเนี่ยมันเป็นการเรียนรู้ที่ดีมากถ้าเกิดว่าเราเรียนรู้แล้วก็เอามาประยุกต์ใช้เอามาลงมือทำนะครับซึ่งตรงเนี้ยมันก็จะช่วยให้เราสามารถเข้าใจในเรื่องต่างๆได้มากยิ่งขึ้นนะนะครับเออนี่แหละนะครับก็เป็นวิธีการที่ผมเนี่ยใช้มาโดยตลอดนะเออเวลาที่แบบคิดอะไรไม่ออกนะครับหรือแม้แต่เนี่ยอาจจะเป็นการทำคอนเทนต์การทำอะไรก็ตามเออเราก็ต้องมานั่งดูว่ามันมีปัญหาอะไรที่คนแบบมักจะเป็นกันนะครับหรือว่า คือมันมีอะไรบ้างที่แบบเราคิดว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์เออนะครับเนี่ยเราก็สามารถคิดแล้วก็ทำเลยนะครับยังไงก็ตามอะไรที่มันมีประโยชน์แล้วมันช่วยแก้ไขปัญหาให้คนอื่นได้เนี่ย มันดีเสมอเออมันดีเสมอนะครับผมก็นี่แหละนะครับเป็นวิดีโอที่อยากจะมาพูดถึงวิธีการแก้ปัญหานะเพราะว่ามีหลายๆคนเนี่ยเป็นเยอะมากนะครับเออผมก็มักจะมีคนมาปรึกษาบ่อยว่าเนี่ยผมไม่รู้ว่าจะฝึกเขียนโปรแกรมฝึกเขียนโค้ดยังไงดีเออการฝึกเขียนโค้ดมันต้องฝึกยังไงอะไรพวกนี้นะครับก็ตามที่ได้พูดมาเลยถ้าเกิดว่าวันนี้เราไม่รู้ว่าเราจะฝึกเขียนโปรแกรมฝึกเขียนโค้ดยังไงดีนะครับให้สังเกตตัวเองนะอันนี้สรุปนะครับให้สังเกตตัวเองว่าเราเนี่ยยังขาดทักษะตรงไหนหรือว่ามีเรื่องอะไรที่เรายังไม่ค่อยเข้าใจนะครับอาจจะเป็นระบบหรือเรื่องอะไรก็ได้เออที่เรายังรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากจะเข้าใจมันก็แค่นั้นเองเราก็ไปฝึกเรื่องนั้นเลยนะครับซึ่งการฝึกก็ต้องบอกก่อนว่าไม่ต้องรีบนะครับทุกคนเออการฝึกฝนเนี่ยมันไม่ต้องรีบเลยบางคนแบบอยากจะเก่งเร็วๆอันนี้เข้าใจนะครับทุกคนจะเป็นเหมือนกันนะครับคือใครก็ตามมาฝึกก็อยากเก่งเร็วใช่ไหมแต่ความเร็วเนี่ยจริงๆมันมันไม่จำเป็นต้องแบบต้องรีบเลยนะครับเออเราก็ฝึกไปเรื่อยๆนะครับอันนี้อีกปัญหาหนึ่งเออขอพูดเสริมหน่อยนะครับบางคนมาฝึกเขียนโค้ดเนี่ยแล้วไปเจอปัญหาใช่ไหมเออไปเจอความยากไปเจออุปสรรคอะไรบางคนท้อนะครับก็เลยอยากจะพูดว่ามันเป็นเรื่องธรรมดานะครับเออมันคงไม่มีอะไรง่ายไปหมดนะครับเออถ้ามันง่ายไปหมดมันก็เหมือนสิ่งที่เราทำอ่ะมันไม่ได้แบบเรียนรู้ไม่ได้มีคุณค่าอะไรเลยนะครับดังนั้นเรื่องยากๆเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมดาที่แบบเราอาจจะต้องเจอบ้างบางทีนะครับแต่มันก็ไม่ได้ยากไปอย่างนั้นตลอดเพราะว่าถ้าเกิดเราไปเจอเรื่องยากๆไปเจออุปสรรคอะไรแล้วเราพยายามเรียนรู้มันเออพยายามฝึกฝนพัฒนาตัวเองทำความเข้าใจกับมันเนี่ยยังไงเราก็สามารถเข้าใจมันได้อันนี้จริงๆนะครับผมจะพูดเลยว่ามันไม่มีอะไรที่เราไม่สามารถที่จะเข้าใจมันได้ถ้าเกิดเรามุ่งมั่นตั้งใจจริงๆนะครับเออเนี่ยเหมือนกับในการเขียนโปรแกรมมันอาจจะมีบางหัวข้อบางคอนเซปต์บางอะไรที่แบบเราอาจจะงงอยู่ตอนนี้นะนะครับแต่อย่าได้ไปถอดใจอย่าได้ไปยอมแพ้นะครับเพราะว่าไอ้ความงงนั่นแหละมันคือเขาเรียกว่าเป็นกระบวนการทำให้เราเนี่ยฉลาดขึ้นนะครับมันจะต้องงงก่อนเออมันจะต้องรู้สึกแบบโอ้โหยากมากทำทำไม่ได้อะไรเงี้ยนะครับแต่ก็พยายามฝึกฝนตัวเองต่อไปนะครับผมสุดท้ายอย่างที่ผมบอกคือมันจะยากแค่ตอนแรกเท่านั้นนะครับเออพอเราฝึกทำความเข้าใจอะไรไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะเริ่มง่ายขึ้นอันนี้บอกเลยอันนี้เรื่องจริงนะครับเพราะว่าโดยส่วนตัวผมก็เคยเป็นอย่างนั้นมาก่อนนะครับมีหลายเรื่องที่ไม่เข้าใจหรือแม้แต่ตอนนี้ก็ยังมีอยู่นะครับก็ใช้วิธีนี้แหละก็คือฝึกฝนนะครับมุ่งมั่นตั้งใจเรียนรู้อะไรไปเรื่อยๆนะครับแล้วมันก็จะค่อยๆเข้าใจไปเองนะครับผมโอเคนะก็อยากจะฝากวิดีโอนี้ไว้ให้ทุกคนนะครับหวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นกำลังใจและก็เป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะครับหากชอบวิดีโอนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับและรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะครับและเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ สำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการสนับสนุนช่องปฏิภาณเพ็งเผานะครับ ทุกคนสามารถสนับสนุนผมได้นะครับ เพียงเดือนละ สามสิบห้า บาทเท่านั้นนะครับ ก็จะเป็นส่วนช่วยเหลือเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ได้ผลิตคอนเทนต์ดีๆ เนื้อหาดีๆ แบบนี้ต่อไปนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเรียนรู้ครับผม แล้วเจอกันครับ